ว่าที่เชียงใหม่คึกคักมากจริงๆ ที่เชียงใหม่จะมีหลายม่อนนะคุณเอกนรินทร์
ครับ
หนึ่งในม่อน <laughs> ที่หลายๆคนนึกถึงคือที่ม่อนแจ่มค่ะพาคุณผู้ชมไปกันสักหน่อยเขาบอกว่านักท่องเที่ยวก็ไปสัมผัสอากาศหนาวเหมือนกันนะคะ ที่ดอยม่อนแจ่มอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่คุณผู้ชมคะพื้นที่รวมไปถึงที่พักเขาบอกว่าเต็มทั้งหมดแล้วตอนนี้จะต้องมีการเสริมเต็นท์เกือบ หนึ่งพัน หลังทีเดียวค่ะ บรรยากาศช่วงวันหยุดยาวสุดสัปดาห์ที่ม่อนแจ่มเนี่ยนะคะที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่แน่นอนว่าคึกคักมากค่ะนักท่องเที่ยวต่างพาครอบครัวเดินทางมาพักผ่อนเพื่อที่จะสัมผัสอากาศหนาวแล้วก็ถ่ายรูปคู่กับดอกไม้พันไม้เมืองหนาวทำให้ที่พักบนม่อนแจ่มเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเต็มทั้งหมดเลยค่ะช่วงของหยุดยาวแบบนี้ทำให้ผู้ประกอบการวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวเชิงเกษตรม่อนแจ่มต้องมีการนำเต็นท์มากางเสริมให้กับนักท่องเที่ยวเกือบ หนึ่งพัน หลังค่ะเพื่อไม่ให้นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดเนี่ยเขาเกิดความรู้สึกผิดหวังไม่ได้มานอนไม่ได้มาพักที่ม่อนแจ่มนะคะแล้วก็มีที่พักให้เพียงพอกับจำนวนนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาครั้งนี้ด้วยค่ะ
ด้านนายวิชิตเมธาอนันต์กุลนะครับเป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวเชิงเกษตรม่อนแจ่มได้เปิดเผยครับว่าวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวเชิงเกษตรม่อนแจ่มได้มีการเตรียมความพร้อมรองรับนักท่องเที่ยวภายใต้มาตรการโควิด สิบเก้า ซึ่งได้ขอความร่วมมือผู้ประกอบการเรื่องอาหารการกินการห้ามนำหมูกระทะไปกินในเต็นท์การดูแลสุขอนามัยของที่พักและเรื่องของราคาที่พักเพื่อไม่ให้เกิดกระแสดราม่าสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่และเดินทางมาเที่ยวม่อนแจ่ม ใครไม่แจ่มแต่ม่อนแจ่ม
ค่ะ <laughs> แจ่มมากจริงๆ หลายคนบอกว่าไม่รู้ว่าม่อนจะแจ่มหรือเปล่าแต่ฉันจะแต่งตัวให้แจ่ม
ให้แจ่มที่สุดใครเป็นจุดเริ่มต้นเอาหมูกระทะไปกินบนดอย
<laughs> เออ
คนแรก
ทุกที่แล้วกลายแล้วกลายเป็นเมนูที่จะต้องถามที่พักนั้นๆว่ามีหมูกระทะไหมคะ
<laughs> ตอนนี้คือทุกที่ จริงกลายเป็นอย่างนั้นไป้แล้วนะครับแต่อย่างที่เขาบอกแล้วครับว่าไม่ควรจะเอาไปกินในห้องพักหรือไปกินในเต็นท์
โอ ค่ะ